สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ จีนเช้าจีนบ่าย วี ไอ พี เช้าบ่ายนะ จีนเช้าตัวเด่นก็คือเจ็ดกับแปดนะคะ ตัวรองก็คือศูนย์กับหนึ่งเนาะ เจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดหกแปดเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสี่ไปใส่หนึ่งสามสองครั้งใส่จีออกแล้วมั้งเนี่ย หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า อ้าวเขียนกลับกันอีกอ่ะ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะ เจ็ดแปดศูนย์แปดแปดเก้าศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะ หรือจะซื้อไขว้เอา เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะต่อไป วี ไอ พี เช้า หนึ่งห้าเจ็ดสามก็จับคู่ไขว้เอาเลยเนาะหรือจะรูดหนึ่งรูดเจ็ดเอานะ จะหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่ง เจ็ดสามห้าห้าห้าเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นจีนบ่ายจีนบ่ายตัวเด่นก็คือสี่กับสองตัวรองก็คือแปดกับศูนย์ สี่ก็สี่สี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่เจ็ดสี่แปด สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสี่สองหกสองแปดแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดหกแปดเก้า ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด สี่สองหกหกศูนย์แปดสี่หกแปดศูนย์แปดสองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าจะจับคู่ก็จับนี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่แปดแปดสี่สี่สองสองสี่แปดสองสองแปด ต่อไปจีน วี ไอ พี บ่ายตัวเด่นก็คือหกกับแปดตัวรองก็คือห้ากับเก้าเนาะ หกก็หกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้า แปดก็ดูจากจีนเช้าแล้วเนาะ ห้าก็ห้าหกห้าแปดห้าเก้าเก้าก็เก้าหกเก้าแปดเก้า ห้าเหมือนจับคู่ไขว้เอาแล้วเนาะถ้าจะรูดก็รูดหกก็รูดแปดเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ